แม็คโครสาขากาญจนบุรี ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้โอกาสแม็คโครเป็นคู่คิดของธุรกิจของคุณลูกค้ามาโดยตลอด หากผิดพลาดประการใด ขออภัยคุณลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ แม็คโครสาขากาญจนบุรี พาน้องๆมาสวัสดีปีใหม่คุณลูกค้าค่ะ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ช่วยดลบันดาลให้คุณลูกค้าและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ การค้ามั่นคง การเงินมั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทองและโชคลาภตลอดปีตลอดไปนะคะ แม็คโครสาขากาญจนบุรี สวัสดีค่ะ